วันนี้เราให้เขานะคะ ให้อาหารทางดินค่ะ นางลูกเยอะมากเราต้องให้เขา อันนี้ สาม เอ พัทนะคะ สารปรับสภาพดิน เมื่อวานก่อนเราเอ่อให้อาหารทางใบไปแล้วค่ะ ตอนนี้เราจะให้ทางดินเขา ได้เลี้ยงลูก ลูกเยอะมาก ลูกเป็นพันสองพันลูกเลยค่ะ เราต้องให้เขาค่ะ นี่นะคะ
ครับ บาฮีสีเหลืองเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการคัดเกรดนะครับ ราคาท้องตลาดทั่วไปก็ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย สำหรับพรีเมียมไซส์จัมโบ้เนี่ยอยู่ที่ สองร้อย นะครับ สองร้อย ต่อกิโล ก็ ต้นนี้จะเป็นเกรด A เกือบทั้งหมดนะครับ มีบางแส้บางจันต้นอื่นๆเนี่ยจะอยู่ที่ เกรดรองลงมา ซึ่งก็จะหายากเพราะปีนี้เราดูแลดีบำรุงปุ๋ยดีนะครับ แต่งลูกเหลือน้อยนะครับ เพื่อให้ได้ลูกสมบูรณ์ลูกใหญ่ นะ ข้อดีน้ำหนักดี รสชาติหวานกรอบละมุนมากนะครับสำหรับบาฮีสีเหลือง ครับ นี่นายอินทผลัมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ นี่นายอินทผลัมนะคะอ่าเราพามาดูอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ นี่นะคะ อืมต้นนี้ นี่นาชิมจะหมดต้นแล้วค่ะ ชิมความอร่อยชิมความหวานนะคะ อันนี้สีแดง นี่นะคะ ทั้งกรอบทั้งหวานถึงเขาจะลูกเหมือนองุ่นนะคะแต่ว่าความประทับใจนี่ นี่นะการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ นี่นะคะ กรอบหวานไม่ติดฝาดเลยนี่นะคะ
อันนี้จองไปเท่าไหร่
อันนี้จองไปประมาณอ่า สี่สิบกว่าโลแล้วค่ะ
หมดแล้วนะ สำหรับล็อตแรก
คือจะออกเป็นล็อตๆล็อตๆนะคะเพราะว่า นี่ค่ะ น้องสวยไหมคะ นี่นะจ๊ะ เล็กแต่จิ๋วกรอบหวาน เดี๋ยวจะพามาชิมอีกสายพันธุ์นึงค่ะ
ผลงาน
อันนี้คือผลงานของ สาม เอ พลัสนะคะกำลังจะให้อาหารทางดิน เขาอีก นี่นะคะ
อันนี้โตมาก
อันนี้อีกหนึ่งสายพันธุ์ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ลูกใหญ่ค่ะลูกใหญ่มากเนื้อเยอะมาก ที่เดี๋ยวเรามาชิมกันอีก เนื้อเยอะมาก หนาปึ๊ก กินห้าลูกสิบลูกนี้อิ่มแทนข้าวเลยค่ะอันนี้ หวานเจี๊ยบ อร่อยจริงๆได้ตัดได้ไล่กันค่ะออเดอร์ ที่ให้จากทีมงาน รับออเดอร์ไปแล้วค่ะเดี๋ยวรอรับ วันประมาณวันที่สิบ สิบเอ็ด จะตัดแล้วค่ะ เรามาอัปเดต จันนี้นะคะ น้องได้ประมาณเจ็ดสิบกว่าวันค่ะ แล้วก้านหัก คือเรา ประคับประคองมาถึงทุกวันนี้เราถ่ายลงกลุ่ม ทุกท่านบอกว่าไม่ได้ทานหรอกค่ะ เดี๋ยวน้องก็เหี่ยวเดี๋ยวน้องแต่ก่อนยังไม่เข้าสีนะคะยังเขียวอยู่ คือด้วยด้วยความมือใหม่เนาะเรามัดสูงไปนิดนึงมันก็เลยหักแต่ตัวนี้มาอัปเดตกันค่ะเนี่ยตอนนี้เขา เอ่อได้ประมาณร้อยยี่สิบวันแล้วค่ะนี่นะคะ น้องยังอยู่ค่ะน้องยังอยู่น้องยังอยู่เดี๋ยวมาชิมกัน ก็คิดว่าถึงเหี่ยวยังไงก็เสียดายค่ะเราก็เอาไว้ทานเองแต่ผลปรากฏว่าไม่นะคะ น้องสมบูรณ์อยู่ค่ะ ไม่แตกต่างกับต้นกิ่งก้านที่สมบูรณ์เลย อร่อยจริงๆหวานแบบ ปลายนี่แบบสุดยอดจริงๆหวานแบบว่า ซูคราโรสเลยค่ะไม่ได้หวานแบบน้ำตาลทั่วไป ของเราหวานอร่อยหวานแบบปลอดภัยค่ะ เพราะของเรา ใช้สารปรับสภาพดินของ สาม เอ พลัสเป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
แล้วก็แบบฉีด
ใช้ชนิดเม็ดและชนิดฉีดพ่นทางใบ ภูมิใจนะคะ น้องสมบูรณ์ ที่คิดว่าจะไม่ได้แล้ว นี่นะคะ อย่างน้อยก็ประมาณ สามสี่ โล เราก็โอเคแล้ว
สวัสดีครับนี่นายอินทผลัมนะครับ วันนี้จะมาอัปเดต โคเนซี่นะครับ อันนี้เป็น เป็นปีแรกที่ลูกออกนะครับ เป็นปีที่สี่ของของอายุต้นนะครับแล้วก็ต้นนี้เราตั้งใจที่จะปรับลูกให้มีขนาดใหญ่โดยเด็ดให้เหลือแส้ละไม่กี่ลูกนะครับ อันนี้อายุอายุเนี่ยครบแล้วนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบวันก็ pre-order ไป น่าจะเกินแล้วล่ะนะครับต้องหาต้นอื่นให้เรามาดูขนาดนะครับอันนี้คือเกรดพรีเมียมนะครับในส่วนของเราเนี่ยเกรดพรีเมียมสำหรับโคเนซี่เนี่ยน่าจะมีต้นนี้ต้นเดียวส่วนที่เหลือก็จะเป็นบาฮีนะครับคือลูกสีเหลืองที่จะเป็นพรีเมียมมาดูว่าเราคัดเกรดได้ขนาดไหนนะครับ เกรด A A บวกนะครับ ได้ A บวก A ถึง A บวกนะครับ ไซส์ใหญ่พรีเมียมมากแล้วมาดูรสชาติ จริงๆก็แอบเด็ดชิมกับกาแฟทุกวันจนจะหมดต้นแล้วเนี่ย รสหวาน กรอบ ไม่มีติดฝาดนะครับ พอดี เรายังไม่ได้เช็คความหวานด้วยด้วยเครื่องแต่ถ้าจากประสบการณ์การชิม ตัวนี้น่าจะอยู่ระดับ สิบห้าสิบหก บิกขึ้นนะครับ กำลังอร่อยเดี๋ยวรออีกประมาณสัก หนึ่งสัปดาห์ เราจะตัดแล้วก็แพ็คส่งสำหรับลูกค้าที่ออเดอร์เข้ามา คนละสองโลสามโล เดี๋ยวผมจะ จัดส่งตามลำดับนะครับบางท่านอาจจะไม่ได้พรีเมียมไปทั้งหมดก็ขออภัยด้วยนะครับแบ่งๆกันไปชิม นะคัดทั้งลูกเล็กลูกใหญ่ไป ออเดอร์ชุดแรกเนี่ยเราจะตัดได้อยู่ทั้งหมดเท่าที่สำรวจอยู่ก็ประมาณ ห้าสิบหกสิบ โล น่าจะหมดแล้วแล้วก็เหลือล็อตต่อไปอีกหนึ่งสัปดาห์ข้างหน้านู้นเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวพบกันใหม่กับ อัปเดตรีวิวพันธุ์บาฮีสีเหลืองนะครับเดี๋ยวไปดูกัน ก็ไปต้นโน้น